แทนที่ทำให้สวยแต่กลับกลายเป็น
ผีเลยค่ะ
ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้เนี่ยเธอบอกเธอจะไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะตรงไหนบ้างฮะ โอเคครับนี่นะฮะ
แล้วก็ดึงหูดึงหน้า3จุดแผลข้างหลัง
ดึงหน้า3จุดอีกแล้วมีแผลตรงนี้ไม่หาย
มีไหมตัดไม่หมด
ไหมตัดไม่หมดนะครับ
ความยุติธรรมคือการปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่ลำเอียงเข้าข้างหรือเห็นแก่ประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งความยุติธรรมมีจริงหรือไม่ ในเมื่อผู้ถูกกล่าวหาไม่มีแม้โอกาสจะเปิดเผยความจริงให้สังคมได้เข้าใจ
เขียวช้ำหน้าเบี้ยวแต่อย่างไรเมื่อทำศัลยกรรมเฟซออฟแล้วแผลเป็นเก่าก็ได้รับการตกแต่งให้ใหม่รอยแผลเป็นจึงหายไปปรากฏดังภาพนี้
ประเด็นกล่าวหาที่เลื่อนลอยถูกนำเสนอผ่านสื่อมวลชนอย่างต่อเนื่องจากบุคคลที่พูดถึงข้อมูลเพียงด้านเดียว
ก็มันไม่ค่อยเรียบจริงๆเนาะจากที่
ใช่
แล้วก็หน้าคุณพี่ก็ผิดรูปไปนิดนึง
ใช่ถ้าดูดีๆจะเบี้ยวนิดๆจะเบี้ยว
แล้วตาจะเล็กข้างนึงถูกไหม
ใช่ใช่
ทางฝั่งนี้หูหายไปทางฝั่งนู้นหน้ากลายเป็นชั้นเป็นริ้วขึ้นมาอย่างนั้นทางของพี่เนี่ยก็หูพัง
หน้า
บุกลงไปเลย
คุณพูดเองนะครับ
ความรู้สึกอ่ะโหสุดๆเลยอ่ะมันจะถ้าน้องจากมันจะเจอปุ่มตรงนี้ ก็ถามว่าคุณหมอคะทำไมหน้าหนูถึงเป็นแบบนี้ เขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรนอกจากร้อยไหมและดึงหน้าแล้วที่มันเป็นคล้ายเงี้ยงปลานี่ล่ะมันเป็นเงี้ยงปลา
ลงไปเลย
ปัญหาริ้วรอยที่เกิดขึ้นก่อนเข้าร่วมโครงการย่อมรู้อยู่แก่ใจในข้อเท็จจริงประเด็นนี้
เขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
ค่ะ
พี่ก็ไปที่คลินิกแล้วก็ล่าสุดก็ไปที่โรงที่บอกกันแหละ แต่ผลออกมาก็คือต้องร้องไห้ออกมาเพราะหมอบอกว่าไม่ได้เลยเอาออกไม่ได้เลย คือแก้ปัญหาอะไรให้พี่ไม่ได้เลย เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าหน้าไม่เท่ากันตอนที่เราดึงอ่ะ ก็เลยบอกว่าแล้วมีวิธีไหนไหมที่หน้าทำแล้วให้เท่ากันได้คือดึงเหมือนกันเขาบอกก็ดึงไม่ได้ร้องไห้ออกมาอย่างเดียวเลยไปที่ไหนก็ร้องไห้ออกมาทุกครั้งที่ไปปรึกษา อย่างนั้นเราต้องยอมรับสภาพการที่ว่าทำศัลยกรรมที่เรามันล้มเหลวแล้วอะเราพลาดไปแล้วเงี้ย
ร้อยไหมดึงหน้าผ่านมากี่หมอกี่คลินิกแล้วครับสุดท้ายก็ล้มเหลวทนทุกข์มานานแค่ไหนใครกันที่ดึงคุณขึ้นมาลืมแล้วเหรอ
ใหม่ก็ออกไม่ได้ก็ได้อย่างเดียวแหละทำใจทำใจ
ก่อนเข้าโครงการต้องทนทุกข์กับรอยแผลและคำปฏิเสธจากหลายๆสถานพยาบาลแต่ไม่ใช่กับที่นี่โครงการ Face Off by Dr. เซปิงยินดีมอบโอกาสใหม่ให้ความทุกข์จากศัลยกรรมที่หลอกลวงให้หมดสิ้นไป ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ที่วันนี้ความทุกข์ที่คุณต้องทำใจมาตั้ง 4 ปี ได้ถูกปลดปล่อยหลังจากเข้าร่วมโครงการของเรา
เขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
ค่ะ
ก็คุยเสร็จก็บอกแล้วเรื่องหน้าตอบหนูจะทำยังไง เขาก็บอกเดี๋ยวเขารับผิดชอบให้เขาเติมฟิลเลอร์ให้ พอเติมแล้วมันก็กระปุ่มกระปำกระปุ่มกระปำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
การรับผิดชอบของเขาเนี่ยเป็นการเพิ่มเติมความเจ็บปวดให้เราไหม
โอ้โห นรกเลยอะปะนรกเลยอะปะ
ดร.เซปิงมอบกำลังใจ มอบความหวังให้ แต่มาถึงวันนี้คุณกลับโยนความผิดกลับมาที่ดร.เซปิง ความผิดที่ตรงกันข้ามกับข้อมูลความจริงอย่างสิ้นเชิง
เขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
ค่ะ
คุณพิธีกรคงหมายถึงหลายหมอหลายคลินิกที่เขาไม่รับผิดชอบหรือเปล่าครับ เพราะว่าผลลัพธ์บนใบหน้ามันฟ้องอยู่แล้ว ตามคำสารภาพทั้งหมดที่รับชม
เห็นบอกมีผู้เสียหายเนี่ยนะฮะเป็นร้อยคนแล้วไม่มีใครรู้เหรอครับว่าเขาโดนแบบนี้
คิดว่าโครงการนี้ดีต่อ
เป็นตัวอย่างที่ดีแหละ
ประเทศไทยไหม
เป็นตัวอย่างที่ดีกับพวกศัลยกรรมที่ผิดพลาดอย่างพี่
แสดงว่าคุณเข้าร่วมโครงการด้วยความเต็มใจ ไม่ได้เข้ามาโดยไม่ได้ศึกษามาก่อน และคุณก็เห็นว่าโครงการเป็นตัวอย่างที่ดี สำหรับสังคมศัลยกรรมที่ผิดพลาด
เขาคือหว่านล้อมแล้วทุกอย่างอ่ะ
มัดมือชกมัดมือชก
ใช่
เขาไม่ได้จูงใจหรือชักชวนพี่เลยแต่อย่างนี้เขาไม่ได้ชักชวนพี่นะ พี่เต็มใจที่จะเข้ามาร่วมเองคนทำก็มีให้เห็นนี่ เขาไม่ได้หลอกนี่ พี่ก็ตัดสินใจมาด้วยตัวพี่เอง โอ้ย4 ปี ก็สภาพก็คือออกมาเลยนะ มันเหมือนหนังหุ้มกะโหลกอะ เพราะว่าเหมือนกับเขาดูดไขมันออกมั้งเพราะมันมีท่อตรงหน้าแก้ม
โอ้โห ไปทำศัลยกรรมผิดพลาดมา อันนี้ก็พูดเองอีกนะครับ ได้ยินกันเต็มๆเลยครับ
แล้วตื่นมา แล้วก็ตอนแกะผ้าออกก็ ร้องไห้เลยอะ
หนังหุ้มกะโหลกเป็นอาการที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากเจอ แต่เมื่อตกเป็นเหยื่อ โครงการยินดีให้คำแนะนำแนวทางแก้ไขให้ เพราะเรายังคงยืนยันว่าไม่ควรมีใครต้องทนทุกข์กับศัลยกรรมที่หลอกลวง ความเสียหายจากการรับฟังข้อมูลเพียงด้านเดียว ถูกขยายไปอย่างรวดเร็ว จนถึงวันนี้ที่เราขอเปิดข้อมูลอีกด้าน พร้อมตั้งคำถามกลับไปยังสื่อมวลชน หากความยุติธรรม คือการปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่ลำเอียงเข้าข้าง ณ วันนี้เมื่อได้ทราบข้อมูลจริงอีกด้าน ความยุติธรรมมีจริงหรือไม่
คือเขาโอ้อวดเกินไปขายความน่าเชื่อถือมากเกินไปถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ออกมามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขา
ไม่เป็นใช่
โอ้อวด
ใช่ครับ
โฆษณาชวนเชื่อว่างั้น
ใช่ค่ะ
เงินไปแล้วสบายแล้วพยายามจะปัดความรับผิดชอบอยู่ตลอดเวลาบอก
ใช่
สุดท้ายเป็นแบบนี้ตลกมากเลยนะทำแบบนี้เนี่ยผมว่ามัน เหมือนแบบไม่มีมนุษยธรรมเลยอะ
น่าเกลียดเลยครับ
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนื่องจากทางเขาได้มีการไปเชิญดารานักร้องชื่อดังเนี่ยมาทำการเปลี่ยนแปลงหน้าแล้วทำให้บุคคลหลายๆคนที่เป็นประชาชนเนี่ยไปหลงคิดว่าต้องดีได้สวยได้หล่อได้ก็เลยไปทำตามเขา
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะฮะครับ
ไม่อยากให้ใครไปเป็นเหยื่ออีก
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเข้าไปอีกตกเป็นเหยื่อเข้าไปอีก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาไม่ได้จูงใจหรือชักชวนพี่เลยพี่เต็มใจที่จะเข้ามาร่วมเองเขาไม่ได้หลอกนี่
อันนี้พูดดีอันนี้พูดดี
ค่ะ
คือวันนี้เราอาจจะ เรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้มากมายนะแต่สิ่งที่เราทำได้คือไอ้คนที่จะต้องเดินเข้าไปที่หลังเนี่ยแหละต่าง
ค่ะ ค่ะ
เขาจะได้หยุด
หาก
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องเข้าไปที่นี่อีกนะฮะ
ใช่
ถามว่าเอาผิดเขาได้ไหมหลักฐานในการฉ้อโกงดำเนินการหรือโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริง มันเอาผิดได้ชัดด้วยหลักฐานอยู่ที่ศาลเพราะตอนนี้อยู่ในกระบวนการศาลแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเขาต้องการจะฟ้องสู่ศาล ผมทำให้เขาได้ผมก็เลยดำเนินการไปฟ้องเขาว่าฉ้อโกงดำเนินการตามกฎหมาย
เขาไม่ได้หลอกนี่ พี่ก็ตัดสินใจมาด้วยตัวพี่เอง
บุคคลเดิมยังทำอยู่นะฮะทำไมกฎหมายแตะเขาไม่ได้เรื่องนี้
แล้วทีนี้ก็จะมาดูดซิลิโคนแข็งเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงนี้แหละที่ตัวมาตรงนี้แหละที่แบบนั่นน่ะ
เกาหลีก็ไม่รับทำในเมืองไทยไม่ว่าที่ไหนเขาก็ไม่รับทำใช่ ตรงไหนโอ้ยแล้วไม่มีที่ไหนทำได้หรอกเส้นประสาทตรงนี้เยอะมากถึงไม่มีใครเขากล้าทำตรงนี้กันดูดได้ ทั้งไขมันทั้งซิลิโคนเนาะมีเงินมาทำผ่าตัดเพียงแค่รายการดึงหน้าเท่านั้น แต่ขอร้องให้โครงการช่วยเหลือต้องการทำเพิ่มอีก3รายการ คือ 1. เลาะสารซิลิโคนเหลวออกจากบริเวณแก้มทั้งสองข้าง 2. นำไขมันจากหน้าท้องมาเติมเต็มบริเวณรอยบุ๋มและความตอบของใบหน้าทั้งสองข้าง 3. ดึงกระชับเหนียงและลำคอ เมื่อไม่มีเงินแต่มีความทุกข์โครงการก็ช่วยเหลือเพราะเห็นใจที่ตกเป็นเหยื่อจากศัลยกรรมมาจึงให้โอกาสผ่อนชำระค่าผ่าตัดทั้ง3รายการ จวบจนวันนี้ผ่านไปเกือบ3ปี ก็ยังไม่เคยจ่ายให้โครงการสักครั้งเดียว โครงการมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งซึ่งตรงข้ามกับข้อมูลที่บุคคลดังกล่าวไปออกรายการและถูกนำเสนอต่อสังคมสาธารณะอย่างต่อเนื่องตลอดมาก่อนหน้านี้นั้น จึงมีประเด็นทำให้สังคมมีข้อสงสัยดังนี้ ผู้ที่ให้สัมภาษณ์เอาข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงไปบอกกล่าว ให้สังคมรับรู้เป็นการแสวงหาความยุติธรรมจริงหรือไม่ หรือเป็นการบิดเบือนความยุติธรรมกันแน่ที่อ้างว่าเป็นการป้องกันมิให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อจริงหรือไม่ หรือต้องการให้ผู้ถูกพาดพิงถึงตกเป็นเหยื่อสังคมกันแน่ ที่อ้างว่าต้องสูญเงินจำนวนมากจริงหรือไม่ หรือเพื่อไม่ต้องการใช้เงินค่าผ่าตัดคืนกันแน่ การนำเสนอข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงด้านเดียว ตามคลิปรายการที่ถูกเสนอต่อสาธารณะอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นกลางตรงไปตรงมาจริงหรือไม่ สังคมตัดสินผู้ถูกพาดพิงถึง ไปตามข้อมูลในคลิปรายการที่ถูกนำเสนอต่อสาธารณะแล้ว ใครล่ะจะออกมารับผิดชอบกับความเสียหายในครั้งนี้